กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับทุกคนคลิปนี้ครับจะมาเปิดของฟรีกันครับโอ้โหโคตรเยอะครับของฟรีผมบอกเลยนะมีอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อ่าอ๋อการ์ด standard ธรรมดานะครับ แจกโคตรเยอะนะครับผมไปเล่น อ่าอีเวนต์นี่ Blue Lock มาแล้วนะครับแจกมาสี่ตัวนะเปิดฟรีตอนนี้นะครับรวมของเก่าที่ login ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกันให้หมดเลยในคลิปนี้นะครับแล้วก็มี POTW นะครับเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ European Club Championship นะครับหรือแพ็คยูฟ่านะครับเปิดฟรีอีกคนละหนึ่งครั้งนะครับอย่าลืมไปเล่นนะครับ แพ็ค Blue Lock นะครับนี่แจกของฟรีนะครับอีกสี่ตัวได้เปิดได้เปิด ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์แรกนะนี่นะก็ เล่นหนึ่งอีเวนต์ก็ได้หนึ่งใบนะครับอีเวนต์ละหนึ่งใบก็เป็นสามใบของฟรีอีกหนึ่งใบก็เป็นสี่ใบนะครับที่แจกจาก login นะ มาเดี๋ยวมาเปิดกันเลยครับ เริ่มจาก Blue Lock ก่อนแล้วกันนะของฟรีนะครับ ได้ทุกตัวนะครับในนี้นะครับแปดตัวนะครับแปดคนได้ทุกตัวนะครับมีเฮลิเคนนะครับ คิมมิกนะครับฮอยลุนบูโน่นะครับกานาโชแรดฟอร์ดนะครับโทมัสมูลเลอร์แล้วก็ตัวสุดท้ายเชมปูโมเต็งนั่นเองนะครับปะ ขอแมนยูหมดก่อนเลยได้ปะสี่ตัว แมนยูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวพอดีเลยวะเอออย่างละสี่อะมา ตัวแรก ไปแมนยูให้หมดเลยสี่ตัวจบๆไป <laughs> นักเตะแมนยูบาเยิร์นเต็มทีมหมดแล้วตอนนี้ ไปที่พรีเมียร์เสื้อแดงแน่นอนครับพรีเมียร์อยู่แล้วบูโน่เฟอร์นันตัวแรกครับมาแล้ว ของฟรีนะครับอย่างว่านะมันก็ ไม่ใช่ ตัวเสียตังค์อะเนาะ <laughs> ก็ตามนั้นครับทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ของแจกฟรีมาครับบูโน่มาตัวละ ต่อไปเหลือฮอยลุนนะครับกานาโชแล้วก็แรดฟอร์ด มาจะได้ใครครับมาดู ไปอังกฤษ จัดอังกฤษไปเลยสี่ตัว นั่นแหละอังกฤษครับฮอยลุนครับเออ ลาสมุสฮอยลุนครับเดี๋ยวเพื่อจะได้จัดทีม อ่าอะไรนะบูล็อกไว้เล่นมั่งนะครับมาแล้วฮอยลุนตัวที่สองครับ เปิดฟรี ต่อไปครับครั้งที่สามนะ เหลือกานาโชแล้วก็แรดฟอร์ดครับไปครับ พรีเมียร์จบๆไปเลยสี่ตัว แต่ว่าผมว่ามันต้องมีบาเยิร์นมาขั้นสักตัวนะอะ นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับบาเยิร์นมิวนิกครับใครอะโทมัสมูลเลอร์ครับ <laughs> ตาสีฟ้าของโทมัสมูลเลอร์ครับมา ตัวที่สามนะ ตอนนี้เหลือการโชกับแรดฟอร์ดนะครับแมนยูที่ผมยังไม่ได้นะอเลฮันโดครับ โหเรียงจริงๆก็เรียงกันได้นะไม่ข้ามไปได้ไงวะนะ <laughs> มูลเลอร์แม่งอยู่ตัวล่างด้วยนะ ไป เปิดฟรีครั้งสุดท้ายครับแพ็ค Blue Lock ครับ จะได้ใคร แรดฟอร์ด กานาโช เสื้อแดงเรียบร้อยครับเสื้อแดงที่อเลฮันโดกานาโชครับเบอร์สี่สิบเก้าครับ โอเค แมนยูมาแมนยูมาสามบาเยิร์นมาหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลืออีกเดี๋ยวอีกสี่ตัวเดี๋ยว จะเป็นการ login นะครับแจก ใน สัปดาห์ต่อๆไปนะครับนี่ครับแล้วนี่มาแล้วแพ็ค epic ของสเปนนะครับโรเบโตคาร์ลอสอัลเบิร์ตเฟอร์เรนะครับชาบี้อลองโซนะครับใครอยากได้อยากจัดก็มาจัดกันได้นะครับ ไอ้คาร์ลอสร่างนี้แม่ง speed อย่างเดือดนะครับ stamina ก็เดือดนะครับอายุยี่สิบห้านะร่างนี้แล้วนี่ครับ เป็นแพ็ค epic big time ครับอาร์เซนอลครับโหเขาบอกว่าจะมาไอ้แมนยูจะมาก่อนอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลมาก่อนแมนยูเฉยเลยนะครับมีมาติเนลลี่นะครับการ์ดโคเท่นะ มาติเนลลี่เป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับแล้วก็ คายฮาวเวตนะครับใส่หมวกกันด้วยนี่เล่นเล่นบอลเหมือนเล่นเทนนิสอะคายฮาวเวตนะครับชิวๆนะ Deep Lying Forward นะครับร่างนี้นะครับ เป็น ซี เอฟ นะแล้วก็โทมิยาสุครับมาแล้วครับ Big Time ก็มีแล้วร่างนี้เป็น อ่าแบ็กซ้ายนะครับเขาเล่นได้หมดเลยนะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์นะครับ Defensive Full Back นะครับ ได้ข่าวว่า เดือดเดือดเหมือนกันนะตัวนี้นะครับโทมิยาสุนะครับเล่นถ้าเล่นแบ็กนะแบ็กขวานะครับตึงจัดนะก็ใครแฟนอาร์เซนอลมาจัดได้นะครับแพ็คนี้ ไปครับ เราไปเปิดนี่ดีกว่า POTW ครับอาทิตย์นี้ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับมีมูเซล่านะครับวาเวนเด้เลวานนะครับวีตินยา แล้วก็โอ้โหประตูเก้าสิบสองเลยเหรอ จอห์นเกนเซ่น เอาเรื่องวะอยู่แถบบนเลยวะสุกาวาระนะครับ ปีกขวาจาก แดนซามูไรนะครับแล้วก็โอ้โหที่เหลือข้างล่างก็ไม่ไม่ไม่ได้น่าไม่น่าสนใจแล้ว <laughs> มันมาซ้ำกันมูเซล่าก็มาแล้วนะครับวาเวนเด้มาแล้วเลวานวิตินยาก็คือมาหมดแล้วอ่ะเออเลยแบบเฉยๆนะแพ็คนี้ไปครับ เปิดฟรีเลย ใครเดียที่ยังไม่เคยได้อ่ะ ใครก็ได้แล้วกันนะเอาขอตัวไม่ซ้ำนะครับนี่แล้วเฟสเฟ่ครับ หายไปนานครับเฟสเฟ่ไปอยู่เฟเนบาเช่นะครับ box to box ร่างนี้ ร่างเขียวไปครับเปิดฟรีเลย เอาแค่เปิดฟรีพอนะอาทิตย์นี้มันไม่ว้าวว่ะสำหรับผมนะครับปล่อยไปแล้วกันไปครับ ขอตัวไม่ซ้ำอะเลวานไม่เอาแล้วนะเลวานมีสามตัวแล้วเนี่ย มูเซล่ามูเซล่าผมยังไม่มีว่ะเออจะเมายังไม่มีว่ะ จะเมาก็ได้นะโอ้โหเสื้อขาวว่ะ ลาลิก้าโอ้โหวาวาเด้เหรอ วาวาเด้น่าจะยังไม่มีนะวาวาเด้นะนี่ก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับวาวาเด้นะครับอ่ากองกลาง ซี เอ็ม เอฟ จากเรอัลมาดริด เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเนี่ย stat เป็นไงเนี่ยเออตัวที่สองนะ Hole player โอ้โหเล่นได้แค่ตำแหน่ง C อ่า ซี เอ็ม เอฟ หรอ แล้วก็ปีกขวานะปีกปีกขวานะปีกสูงนะครับ อื อ ตำแหน่งนี้น้อยจัง long range curler นะสายยิงไกลนะว่าวันนี้ยิงไกลโคตรดีนะครับ ก็โอเคครับ ปล่อยไปครับอาทิตย์นี้ <laughs> มาครับแพ็คนี้น่าสนใจกว่าครับนี่ European Club Championship ครับ น่าโดนทุกตัวผมบอกเลยนะครับ มาครับท่านประธานเอ็มบัปเป้นะครับ <laughs> ขาประจำขาประจำของเกมแล้วกันนะ พอๆกับคูโบะนะครับ ลูกรักนะ ไม่รู้ว่าร่างนี้จะแตกต่างจากร่างที่มันผ่านมายังไงนะครับเอ็มบัปเป้ร่างนี้นะครับ ตัวต่อมาก็แฮร์รี่เคนนะครับร่างนี้เป็น Fox in the Box แล้วนะครับ กลับมาเป็น Fox in the Box อีกครั้งนะ ตอนแรกเป็น Goal Poacher ใช่ไหมเออ Goal Poacher สอง สามร่างนะครับสำหรับ POTW นะครับจูเลียนอัลวาเรสครับนี่ก็มาเริ่มมาบ่อยแล้วไอ้หนูคนนี้นะครับเล่นแม่งได้ทุกตำแหน่งอะจูเลียนอัลวาเรสอะ สารพัดประโยชน์จากแมนซิตี้นะครับร่างนี้เป็น แอล เอ็ม เอฟ ดูตำแหน่งนี้เล่นได้ดิ ปีกซ้ายต่ำนะครับแล้วก็ตั้งแต่ ซี เอ็ม เอฟ ขึ้นมาไอ้ เอ เอ็ม เอฟ ดิไม่ไม่ใช่ ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็หน้าต่ำหน้าเป้าก็เล่นได้นะครับอัลวาเรสร่างนี้นะมี booster ด้วยนะครับ ตัวต่อมาครับมาไทเดลิกครับนี่ผมอยากได้ตัวนี้สุดแล้วในแพ็คนี้นะครับมาไทเดลิกมี booster นะครับบิวอัพเหมือนเดิมนะ ดูครับตึงๆครับมาไทเดลิกร่างที่แจกผมว่าตึงแล้วนะผมว่าร่างนี้แม่ง น่าจะสุดจัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ defending นะครับบวกเกมรับนะครับ tackling speed ต้น jumping ค่าพลังที่สำคัญในงานและ skill เพียบครับเต็มสิบ ตัวต่อมาครับมิเกลมิลิโนครับจากอะไรวะเนี่ย เหมือนโซเซดัดเลยใช่ป่าวะ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับ เป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ box to box นะครับร่างนี้โหเล่นได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะ ตัวต่อมาครับ ลามานี่นะครับลามานี่จากอ่านาโปลีนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับร่างนี้เป็น extra front man นะครับ และนี่ครับดาวิดเลยาครับผู้รักษาประตูมี booster มาอีกแล้วครับทีนี้จากอาร์เซนอลครับโหขวัญใจเด็กปืนนี่ ตันเก้าสิบแปดนะเนี่ยร่างนี้ใครได้ไปนี่ ผมบอกเลยว่าตึงเหมือนกันนะ ดูนะครับดูจากค่าพลังนี่แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าขึ้นหมดเลยอะนะครับถ้ารวม booster นะแล้วดูมีพลังเก้าสิบสามค่าพลังเลยนะครับ นี่มี low punch low two นะครับแล้วก็มี skill save จุดโทษนะครับ เมลฟิสเดอปายครับ ซี เอฟ จากแอตเลติโกมาดริดครับ goal poacher ครับร่างนี้นะเดอปายอเล็กวิเซลนะครับโหสามสิบสี่ปีครับเซนเตอร์แบ็คครับร่างนี้จากกลางโหเล่นได้หมดเลยนะครับจากกลางรับนะครับตำแหน่งจริงๆเขา เล่นได้ตั้งแต่ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ เซนเตอร์แบ็คนะครับร่างนี้ วิเซลนะครับ เฟอร์มินนะครับไอหนูจากบาร์เซโลนาครับตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ ครับร่างนี้เฟอร์มินเล่นเป็น hole player นะครับฝั่งซ้ายปีกซ้ายต่ำปีกบนเล่นได้หมดเลยนะครับตรงกลาง เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เล่นได้นะครับเฟอร์มินนะ ค่อนข้างจะบางไปนิดนึงนะเฟอร์มิน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ตัวสุดท้ายครับเซโกโรเบโตครับ <laughs> ยังมาติดอีกให้อีก <laughs> เป็น box to box ครับร่างนี้ตำแหน่งที่เล่นได้ ซี เอ็ม เอฟ ครับ แล้วก็แบ็คขวานะครับ ปีกต่ำนะครับร่างนี้นะครับเล่นได้ ขอมาไทยเดลิกได้ไหมอยากได้เดลิกว่ะ ตัวเดียวเลย จบจบ อยากได้เดลิกสุดละ <laughs> ไปครับ ของฟรี มาเดลิกเพื่อน ขอเดลิก มาไทยเดลิกฮะ เสื้อแดง เสื้อแดงแสลงใจหรือเปล่าครับ แล้วไปที่เสื้อแดง โอ้โห วิเซลแน่เลย กูว่าแล้วเสื้อแดง เฮ้ย เสื้อแดงจริงๆครับ แดงแอตเลติโกมาดริดนะครับ <laughs> โอ้โห จบ จบกัน อยากได้เซนเตอร์นะครับ ได้จริงๆนะครับ วิเซลครับ เซนเตอร์จากแอตมาดริดครับ โอ้โห จบนะครับอาทิตย์นี้ ไม่ได้แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แล้วแพ็คนี้ก็น่าเปิดล่าฟันไดนะครับทุกคน น่าโดนมากนะฟันไดร่างนี้นะครับอายุสามสิบสองนะครับ ได้ตึงจัดเลยนะ ผมไปเจอใน rank มาเยอะแล้วนะครับร่างนี้ เอาเรื่องผมบอกเลยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เปิดแค่ของฟรีแล้วกันนะ แจกเยอะอยู่นะครับ อาทิตย์นี้ มาดูครับได้ใครกันบ้างครับ ของฟรีอาทิตย์นี้นะครับ นี่ครับ มีโทมัสมุลเลอร์นะครับ การนาโชนะครับ บูโน่ ฮอยลุนนะครับ วิเซล แล้วก็วาวาเด้นะครับ เออ เปิดฟรีแค่นี้พอนะ <laughs> สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นไงครับทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างครับสำหรับที่นี้ครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มาขิงกันหน่อยดีว่าใครเปิดได้เดลิกมั่ง ผมไม่อิจฉาเลยใครได้เดลิกนะครับ ร่างนี้แม่งร่างธรรมดาที่ผมเล่นแล้วก็โหดนะเนี่ยร่างนี้นะครับ ร่างแจกฟรีก็โหดอยู่แล้วนะ แล้วแม่งได้ร่าง booster ไปอีกนี้คือแบบ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ เล่นแล้วเป็นไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Things I make, I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.